สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพงศ์พิมานฟาร์ม วันนี้เราจะมารับชมพัก
มาเยี่ยมมาลูก
มาเยี่ยมชม
คอกฮักแพงฟาร์ม
ฮักแพงฟาร์มโอเคครับ
ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องไม่ได้ช่องพงศ์พิมานฟาร์มนะครับเดี๋ยวมีโอกาส เขามาเยี่ยมชมไอ้ไส้ผู้หนึ่งนะครับ วันนี้เรื่องเล่าอาจจะเป็นพิเศษนิดนึงครับบ่เหมือนกับคอกทั่วไปนะครับ เพราะว่า ไอ้เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับแนวทางในการ ปั้นควายเข้าสนามประกวดโดยเฉพาะนะครับ เฮาไปหูจักกับเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะนะครับสวัสดีครับพี่นี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นี่ครับ พี่นี้รบกวนแนะนำชื่อให้พี่น้องหูจักนิดนึงครับ
สวัสดีครับผม นายนิรันดร์ศรีวิไลครับผม
ครับ
ที่ตั้งคอก อยู่ที่บ้านน้องซิมาไต่ครับผมหมู่12ตำบลนาดีอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับ ครับอุบลนี่แหละครับพี่น้องอุบลควายงามหลายแห่งครับ
ครับผม
ซื้อเป็นชื่อเล่นคือพี่นี้นะครับเนาะผมขออนุญาตเอิ้นพี่นี้เนาะ
ครับผมชื่อเรียนชื่อนิครับผม
โอเคพี่นี้ฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
ครับ 088-473-2140 ครับผม
โอเคอันนี้คือเบอร์โทรพี่นี้เนาะครับ
ครับผม
อันนี้ ที่ว่าคลิปพิเศษยังครับพี่น้องก็คือว่า แนวทางที่พี่นี้เพิ่นเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนะครับ คือพี่นี้เพิ่นรับ คล้ายๆว่าถ้าไผมีควายพ่อพันธุ์ที่จะเข้าสนามประกวดแล้วบ่มีเวลาเนาะดูแล พี่นี้เพิ่นจะมีโปรแกรมหยังดูแลให้ ในการ ดูแลควายเข้าประกวดเตรียมโตประมาณนี้ครับ ตอนนี้พี่นี้ครับเฮาเฮ็ดมาจักปีแล้วครับตอนนี้
อยู่นี่จะ3 ปีเลยครับผมเข้าครับเข้าปีที่4ครับผม
3 ปีแล้วเนาะ ก็คือเฮ็ดเป็นแนวทางที่ว่าปั้นควายประกวดเนี่ยเนาะ
ครับผม
ครับซ้ำปีนี้เราเป็นโมเดลลิ่งนะครับพี่น้อง <laughs> ปั้นชายงามเข้าสนามครับผม ก็พี่นี้เคย ที่ว่าปั้นควายผ่านคอกเข้าอะครับผ่านมือพี่นี้ที่เขาที่ผ่านมาแล้วก็เข้าสนามมีรางวัลเนี่ยมีตัวใดเนี่ยครับพ่อพันธุ์
ก็มีพ่อพันธุ์ที่มาเนาะครับผมก็มีเก้าอุบลครับผม
ครับ เก่าอุบล
ครับผมเป็นลูกเก้าเจริญครับผม
ครับ ก็คือผ่านมือพี่นี้ในการปั้นมาคือกัน
ครับผ่านมาครับผมที่ไปได้ รางวัลแชมป์ที่หนึ่งอยู่ อำเภอโพไซครับผมแล้วก็ได้แกรนด์แชมป์นะผม
ครับ ก็คือเพิ่นได้แกรนด์แชมป์อยู่โพไซมาเนาะ
ครับผม
อันนั้นคือเก่าอุบลพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะที่ผ่านมือพี่นี้ปัจจุบันเพิ่นประจำการอยู่ไสครับ
ครับผม ครับผม ปัจจุบันนี่ได้แบ่งไปให้คุณแม่ทางอำเภอเดชครับผมกำไรดาวครับผม
อ๋อแบ่งไปทางฟาร์มอำเภอเดชเนาะ
ครับผม
กำไรดาวฟาร์มบ่ครับ
กำไรดาวฟาร์มครับผม
โอเคเดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะโอเคตัวที่สองแล้วครับพี่นี้
ครับ ตัวที่สองนี่เป็น ทองเก่าครับผม
เจ้าทองเก่าเนาะ
เจ้าทองเก่าครับผมเป็นลูกเก่าเจริญด้วยกันครับตัวนี้ก็ได้ครับ
ครับ เก่าเจริญด้วยกันโอเค
ครับผม
แต่รางวัลยังไงครับพี่
ก็ตัวนี้ก็ไปได้แชมป์อยู่งานตะการครับผม
ครับ
อยู่หนองคูลุครับผมเมื่อวันที่5
อืม
ธันวาครับผมที่สสเพิ่นจัดนะครับผม
ครับ อันนี้ก็แชมป์เหมือนกันเนาะ
ครับผมก็แชมป์เหมือนกันครับผม
ทองเก่าวะครับ
ครับทองเก่าครับผม
ปัจจุบันเพิ่นประจำการอยู่ไสครับ
ปัจจุบันนี่ได้ไปประจำการอยู่ที่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ก็คือแบ่งไปทางสุรินทร์เนาะ
แบ่งไปทางสุรินทร์ครับอยู่นำพ่อใหญ่จอมครับผม
ครับ พ่อใหญ่จอม
ครับพ่อใหญ่จอมครับผม
โอเค อีกมีอีกบ่ครับที่นี่
ที่นี่ก็
ที่ผ่านมือการปั่นของปีนี้มา
มีตัวแม่อีกตัวหนึ่งครับผม
เอามีตัวแม่นำ
ครับตัวแม่ก็เป็นลูกเก่าครับผม
อ๋อเก่าจะเล่นเหมือนกัน
ครับเก่าเจริญทั้ง3ตัวครับที่เข้าสนามมาครับ
ครับ อืมมีรางวัลติด
ตัวนั้นก็ได้ที่3ครับผมอยู่อันสนามเครื่องใน
เพิ่นมาบ่ครับ อ๋อที่สาม อืม
แดงหมอครับประกวดควายอุบลราชธานี
ครับ อ๋อแสดงว่าที่ผ่านการปั่นของปีนี้มาก็มีติดรางวัลทุกตัวเนาะ
ครับผมมีติด
ก็สูงสุดก็คือเป็นแกรนด์แชมป์ก็มี
ครับแชมป์แกนแชมป์ครับผม
แสดงว่าปีนี้คือรับ ดูแลควายทั้งควายผู้ควายแม่เนาะ
ครับผม
ที่จะเดินสนาม
ครับ
โอเคปัจจุบันนี้มี พี่น้องหรือว่าทีมงานเพิ่นมาฝากปีนี้ปั่นนี่จักโตครับ
ตอนนี้มี3ตัวครับผม
สามโตเนาะ
ครับผมมี 3ตัว
ยัง ข้างหน้าเฮานี่ก็แม่นเนาะตัวหนึ่ง
ข้างหน้านี่ครับผมเป็น
ครับส่วนชื่อหยังครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อหนึ่งอุบลครับผม
เจ้าหนึ่งอุบล
ครับผม
ครับสายเลือดเพิ่นครับ
สายเลือดเป็นลูกเบิ่มครับผม
พอคือเบิ่มพันหลานเนาะ
พอคือเบิ่มพันล้านครับ
ครับแม่ละครับพี่
แม่เพิ่นเป็นเพชรอุดรครับผม
แม่คือสายเพชรอุดร
แม่นครับแม่เป็นเพชรอุดรครับผม
โอเคก็คือมาตอนนี้มาประจำการอยู่กับทางของปีนี้เนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเอ่ยเจ้าของเพิ่นนิดหนึ่งสังกัดอยู่ในสังกัดของไผครับควายตัวนี้
ตอนนี้สังกัดอยู่ที่เจ้าของเพิ่นเฮียชัยครับควายงามขามใหญ่
อ๋อโอเคก็คือเป็น
ครับ เจ้าของบิ๊กเมืองไทยครับ
โอเคก็คือเจ้าหนึ่งอุบลเนี่ยเป็นควายในสังกัดของเฮียชัยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ก็คือควายงามขามใหญ่เนาะตอนนี้ก็เปิดผสมให้พี่น้องนำเนาะ
ครับผม ครับผมเปิดผสมครับ
ตอนนี้มาอยู่กับปีนี้โอเคเปิดจังไหนเนี่ยครับพี่
เปิดผสม ราคาเกษตรกรครับผม
ครับ
2,000 บาทครับผม
2,000 บาทเนาะ
ครับก็คือนำตัวเมียมาครับผม
อ๋อ
นำตัวเมียมา
พี่น้องเอาตัวเมียเข้ามามีรับประกันบ่ครับพี่
ครับผม ครับมีรับประกัน3ครั้งครับผม
สามเทือเนาะสามรอบ
ครับ 3เทื่อครับผม3 รอบครับ
โอเค ครับเขามีบริการนอกพื้นที่บ่ครับพี่
ตัวนี้ก็บางเทื่อถ้าบ่สะดวกแต่ว่าเฮาก็มีรถ
ครับ
ไปรับให้ครับผมแต่ว่ามันมาก็จะบ่ได้นำพ่อพันธุ์ออกไปจังซี่นะครับผม
อืม ก็บ่ได้ออกไปเนาะแต่ว่าก็มีรถพาเข้ามาได้
ครับ ครับผม
จังไดก็
เฮามีรถไปพาไปนะไปรับตัวแม่มาหานะครับผม
ครับ โอเคถ้าพี่น้องสนใจอยากทับตัวหนึ่งอุบลนะครับตัวจริงงามแห้งนะครับเพิ่งลองเข้ามาเบิ่งก็โทรหาพี่นี่โดยตรงได้เลยเนาะ
ครับผมโทรหาโดยตรง
ครับพี่นี่ฝากเบอร์โทรพี่น้องอีกสักรอบนะครับ
088-473-2140 ครับ
ครับตัวนี้เป็น ตัวแรกเนาะที่มาประจำการอยู่นี่แต่ว่าอยู่ในสังกัดของเฮียชัยควายงามขามใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับผม
ที่พี่นี่เพิ่นดูแลอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเนาะพี่นี่เนาะในพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่มาเข้าโรงเรียนกับพี่นี่คือกันโอเคไปไปดูตัวต่อไปครับผม
ครับผม ครับผม
พี่น้องครับเฮามาเบิง หนุ่มหน่อยอีกตัวหนึ่งครับ ที่เขามาประจำการเขาคอร์สเรียนกับทั้งปีนี้นะครับ นี่เฮาก็ได้รับเกียรติจากน้องหนุ่ยนะครับน้องยุ้ยเนาะโทษนะครับ น้องยุ้ยเนาะเป็นคน จับเข้าให้ครับ นี่เก่งแห้งครับผู้หญิงตัวหน่อยจับควายตัวไงหนึ่ง โอเค ทีนี้ครับหนุ่มหน่อยตัวนี้ที่เพิ่นเมื่อเขาคอร์สนี่เพิ่นซื้อหยังครับ
ตัวนี้เป็นเจ้าไข่นุ้ยครับผม
เพิ่นซื้อไข่หนุ่ยเนาะครับเนาะ
ครับชื่อไข่นุ้ยครับผม
ครับ เพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
เป็นลูกชายของทองสุขครับผม
ทองสุกนี่ประจำการอยู่ไข่เป๋เนาะพี่เนาะ
ครับผมล่าสุดนี่ย้ายจากวิไลฟาร์มไปอยู่บ้านเป่ครับผม
ค่าโตก็เกือบ9 ล้าน
ครับผม
ครับตอนนี้มาเขาคอเท่าโดนแล้วบ่ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ ราว4 เดือนนะครับผม
ประมาณ4 เดือนเนาะ
ครับผม
เพิ่นอายุโตเพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อายุตอนนี้คร่าวๆก็ปีกว่าแล้วครับผมปีครับผม
คร่าวๆ ปีกว่าๆเนาะ ก็แน่เมืองยังเป็นเด็กหน่อยอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าโตใหญ่แห้งตัวจริงคือใหญ่แห้งครับผมอันนี้เพิ่นอยู่ในสังกัดของไผครับ
ครับผม ตัวนี้สีสังกัดอยู่โชคบัณฑิตฟาร์มครับผม
ก็คือเป็นควายในสังกัดของเฮียบัณฑิตเนาะครับเนาะ
ครับผม
โชคบัณฑิตฟาร์มอยู่อำเภอเดชนะครับพี่น้องอุบลเฮานะครับ
ครับผม
อันนี้เพิ่นก็มาเข้าคอร์สเพื่อย่างสนามเหมือนกันเนาะครับ
ครับผม
ทีนี้ นี่เดี๋ยวเบิ่งรอบๆตัว ควายให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
เอาจูงวนไปแล้ว
ครับจูงว่นก็ได้ครับ น้องยุ้ยจูงว่นก็ได้ครับโอเค นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งขายาวแห้งพี่น้องหนังดีครับ นี่ควายยังเด็กหน่อยครับนี่ แต่เบิ่งความสูงนี่สิท่วมน้อง ยุ้ยแล้วครับ แค่ปีกว่าๆ พี่นี่ครับในการเขาคอเท่านี้ คร่าวๆให้พี่น้องได้บอกว่าเฮาดูแลเพิ่นจังใดแหน่ครับ
ครับผม
เทื่อพี่น้องมือใหม่ว่าอยากว่าบ่ทันมีทุนมีหยังเฮาอยากเฮ็ดเองสินะครับพี่คร่าวๆก็ได้ครับ
ครับผม ก็คร่าวๆก็เริ่มจะตื่นขึ้นนะครับผมก็
ครับ
เอามาออกจากคอกก็มาอาบน้ำซะก่อนครับลงน้ำขี้เหี่ยวซะก่อนครับก็อาบน้ำก็จังเข้าไปย่องนะครับผม
ครับ อ๋อต้องฝึกเพิ่นนำ
ก็ผูกฝึกครับผมฝึกในการยืนนะครับผมเพื่อความนิ่งในการนะครับผม
เพื่อความนิ่ง ครับเพราะว่าเขาสนามมันจะมีควายหลายตัวเนาะ
ครับผม
ที่บ่เคยมาเจอกันก่อนอาจจะแบบ บ่มีความนิ่งแต่เฮาต้องฝึกความนิ่งเพิ่นเนาะ
ครับผม
อันนี้คือช่วงเช้านะพี่
ครับช่วงเช้า
ครับ
ก็จังกิน อาหารครับผม
ครับ
พอกินอาหารเสร็จก็ยามมื้อเช้าออกมาจูงออกกำลังกายครับผมมาแล่นมาย่างนี่แหละครับผม
ครับ อืม
ออกกำลังกายครับผมก็จังค่อยอาบน้ำอีกที่หนึ่งครับบัดนี้
ครับ
พออาบน้ำเสร็จก็จังเข้า ในคอกครับผมมันนี่
มีโยงอีกบ่ครับช่วงบ่าย
บ่ ต้นนี้จะไปกินหญ้าแล้วนอนช่วงบ่ายมาจะโยงเองครับผม
อ๋อยาย ก็คือ
ช่วงบ่าย 3จะอีกเทื่อนึงครับรอบหนึ่งคือป้อนครับผม
อ๋อก็คือพักผ่อนก่อนจังมาป้อนอาหารแล้วก็โยงเนาะ
ฝึกในการ ครับ ครับผม
เอครับค่ำๆมีเฮ็ดหยังอีกบ่ครับ
ก็ค่ำๆก็มี โยงแล้วก็สิเอามาออกกำลังกายครับผม
ออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง
ครับย่างอีกรอบหนึ่งก็จังลงนอนน้ำครับเหี่ยวก็อาบน้ำประมาณ5
ครับ อืม
โมงแลงครับ
ครับ
ก็จังได้เข้าคอกอีกเทื่อนึงครับ
แสดงว่าเราต้องพิถีพิถันกับเพิ่นแน่เนาะเพราะว่าคือเรารับดูแลเพื่อเข้าสนามประกวด
ครับผม ครับ ก็มากินหญ้านอนครับผม
นะครับ ครับ
ประมาณ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มก็จะมาอีกรอบหนึ่งครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
แสดงว่า บ่แม่นว่าเราแบบคลอดแรงๆแน่ก็เซาบ่จบบ่แม่น
บัวทันได้จบครับผม
เดึกๆก็ต้องมาดูแลอีก
เลิกๆก็มาอีกรอบหนึ่งครับผม
ครับ เราเฮ็ดหยังแหน่ครับตอนนั้น
ตอนรอบเลิกนี่ก็จะมากินมาเอามาออกอาบน้ำกับเบื้องตามอากาศครับผม
ครับ
ก็มาอาบน้ำแล้วก็ฝึกอีกยืนอีกครับผม
อืม
เพื่อกินอาหารอีกกับกล้วยอีกครับผมรอบหนึ่ง
อ๋อมีให้กล้วยเสริมนำเนาะ
มีกล้วยครับผมรอบดึกก็กินกล้วยครับผมมันครับ
ครับ ตอนแรกเนาะ
ครับผม
โอเค
ก็จังแล้วก็จังสีกินหญ้าครับ
ครับ
พอหญ้าเบิดก็จังให้ฟางถิ่มไว้เป็นการอันนี้
อืมแสดงว่า ที่นี่จะเน้นให้ช่วงแรกเนาะ
ครับผม
ที่จะกินหลายแน่นะครับ นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าง่ายๆนะครับฝึกควายเข้าสนามนี่มีรายละเอียดหลายแห่งครับ ถ้าจะสนใจอย่างใดก็ โทรติดต่อพี่นี้เนาะพี่นี้ฝาก เบอร์โทรกับพี่น้องอีกสักรอบนะครับ
เบอร์โทร 088-473-2140 ครับผม
ครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้คือพ่อพันธุ์ตัวที่สองที่มาเขาโรงเรียนครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปตามชมกันครับ พี่น้องครับมาเบิ่ง ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งครับ ที่ เขาโรงเรียนก็ทั้งปีนี้อยู่นะครับก็ได้รับเกียรติจากน้องยุ้ยคือเราเนาะเป็นคนจับเข้าให้สายตะไคร่นะครับ ทีนี้ พ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นชื่อหยังครับดาวรุ่งตัวนี้
ตัวนี้ชื่อเจ้ามหาศาลครับผมตัวนี้
เจ้ามหาศาล
ครับชื่อมหาศาลครับผมตัวนี้ครับ
นะครับ ครับเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
ตัวนี้เป็นลูก
เดี๋ยวไป
เทอร์โบครับผม
อ๋อเป็นลูกของเทอร์โบโอ
ของพีซีจันนะครับผม
เคพี่ซีเจ้าเทอร์โบนี่อยู่กับพี่ศรีจันทร์เนาะ
ครับผม
ครับเทอร์โบซึ่งเทอร์โบก็ เป็นพ่อของวันวิสาเนาะที่มีค่าตัวที่เขาว่ากันแพงๆนะครับ
ครับผม
แล้วแม่ล่ะครับสายแม่
แม่เพิ่นนี่เป็นแม่คำแก้วนะครับผม
ครับเป็นสายใดครับแม่เพิ่น
เป็น แม่เพิ่นนี่เป็น มันสายเป็นที่เป็นแม่เพชรผู้แพงนะครับผม
อืมเป็นสายอุทัยบ่ครับพี่
ครับผมเป็นแม่เพชรผู้แพงนะครับแม่คำแก้ว
ครับ โอเคเต้า
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นคนละพอกันนะครับผม
อ๋อครับ เพิ่นเขาเมื่อเขาคลอดโดนแล้วบ่ครับ
ตัวนี้น่าจะ5 เดือนครับมาก่อนตัวนั้นอีกเดือนหนึ่งครับผมครับผม
ประมาณ5 เดือนเนาะก็คือมาเตรียมตัวเข้าสนามคือกัน
ครับผม
ตอนนี้เพิ่นอยู่ในสังกัดของไผครับ
ตัวนี้ก็สังกัดโชคบัณฑิตฟาร์มเหมือนกันครับผม
ของเฮียบัณฑิตคือกันเนาะก
ครับผ็ม
คือตอนนี้ก็สังกัดของเฮียบัณฑิตโจบัณฑิตฟาร์มอยู่เดชคือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ โอ้ ถ้ายืนพี่นี่ก็มีโปรแกรมก็คือจะไปร้อยเอ็ดคือกัน
ครับผม ตัวนี้ก็จะไปคือกัน
ไปร้อยเอ็ดคือกัน เดี๋ยวตากล้องมาเบิ่งรอบๆ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นควายงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งการยืนของเพิ่น นี่ขนาดน้องยุ้ยนะครับ เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ จับ ยังยืนนิ่งแฮง ถ่ายเพิ่นครับ เพิ่นอายุจักปีแล้วครับปีนี้
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพี่ตัวนั้นอยู่ครับผม
ประมาณเป็นพี่บ่หลายเดือนเนาะ
ครับผม
ครับ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับ เบิ่งเป็นเนื้อหนังมาเต็มควายงามครับ พี่น้องถ้าสนใจอยากติดต่อพี่นี้เรื่องการเลี้ยงควายประกวด ที่เฮาบ่มีเวลาอยาก แต่ว่าเฮามีควายหรือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ให้พี่นี้เพิ่นปั้นเข้าสนามประกวดให้ก็ติดต่อพี่นี้ได้เนาะนะครับ พี่นี้ฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
ครับผม เบอร์โทร 088-473-2140 ครับผม
ครับ เพราะว่าคอกปีนี้เพิ่นกะปั้นพ่อพันธุ์มาหลายโตนะครับ เข้าสนามก็มีรางวัลมาตลอดนะครับ ก็การันตีด้วยรางวัลที่เพิ่นได้มานะครับ ก็มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งคอกปีนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ แล้วก็เยี่ยมชมพ่อพันธุ์นะครับ ในคอกตอนนี้เนาะ ก็เฮาสิลาไปก่อน ถ้าพี่น้องคนใดสนใจก็โทรหาพี่นี้ได้เนาะ พี่นี้ฝากเบอร์โทรอีกจักรอบครับ
เบอร์โทร 088-473-2140 ครับผม
ครับ ชื่อฟาร์มหยังครับพี่
อยู่ที่ฮักแพงฟาร์มครับผม
ฮักแพงฟาร์มเนาะที่ตั้ง
ครับ ที่ตั้งอยู่นี่เป็นบ้านหนองสิมมาใต้ครับผมตำบลนาดี
ครับ
อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
อุบลมีแต่ควายงามพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะพี่นี้เนาะ ฝากติดตามพี่นี้นำด้วยครับเด้อ ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ พี่นี้ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณน้องยุ้ยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วก็
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์ กด
กดติดตาม
กดติดตาม
กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กดแชร์นะครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย